สวัสดีครับ คินดะอิจิมาตามสัญญาแล้วนะครับ หลังจากที่เมื่อวานมีปัญหาเรื่องไมค์ไปครับ แต่ว่าวันนี้ผมแก้ไขปัญหาเรื่องไมค์เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เพราะฉะนั้นครับ ใครที่รอฟังเรื่องราวของคินดะอิจิหรือเชอร์ล็อกโฮมอยู่ก็สบายใจได้เลยครับ เพราะว่าผมนั้นสามารถกลับมาลงคลิปได้ตามปกติแล้วครับ และในวันนี้ครับเรื่องราวของคินดะอิจินั้นก็จะเป็นตอนที่ แปด กับตอนที่ เก้า นะครับ ซึ่งเป็นตอนที่ชื่อว่าเจ้าลิงผู้น่าสงสัย กับอีกตอนนึงครับที่ชื่อว่ารอยพิมพ์มือถวายศาลเจ้า โดยที่ในสองตอนนี้ครับก็จะมีตัวละครโผล่ขึ้นมายุบยับเลยครับ และผมก็เชื่อว่าทุกคนนั้นจะต้องงงแน่ๆครับว่าตัวละครตัวนี้เป็นใครมีความเกี่ยวข้องกันยังไง เพราะฉะนั้นครับ เดี๋ยวผมจะลงรายละเอียดชื่อของตัวละครให้ที่ description นะครับ เพื่อที่ว่าเวลาฟังๆอยู่แล้วมีตัวละครที่ไม่คุ้นหูโผล่ขึ้นมา ทุกคนนั้นจะได้กลับมาดูที่ description ครับว่าตัวละครนี้คือใครมีความเกี่ยวข้องกับคดีนี้กันยังไง ทุกคนนั้นจะได้สนุกกับเรื่องราวของคินดะอิจิมากยิ่งขึ้นครับ เอาละครับ หลังจากที่เกริ่นกันมาพอสมควรแล้วครับ ผมเชื่อว่าทุกคนนั้นคงอยากจะรู้แล้วใช่ไหมครับ ว่าเรื่องราวของคินดะอิจิในวันนี้น่าจะเป็นยังไง เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับ ผมขอเชิญทุกท่านเดินทางเข้าสู่หนังสือคินดะอิจิ ภาคคดีฆาตกรรมในตระกูลอินุงามิในวันนี้กันได้เลยครับ คินดะอิจิยอดนักสืบ คดีฆาตกรรมในตระกูลอินุงามิ บทที่ แปด เจ้าลิงผู้น่าสงสัย พินัยกรรมพิสดารของคุณตาซาเฮอินุงามิกลายเป็นข่าวใหญ่ของนักข่าวหนังสือพิมพ์ผู้สอดรู้สอดเห็นทันที เนื้อหาพินัยกรรมและเรื่องราวความขัดแย้งเย็นชาของสมาชิกตระกูลอินุงามิถูกสำนักข่าวตีแผ่ลงหนังสือพิมพ์ทั่วประเทศโดยไม่ระบุแหล่งข่าว สำหรับหนังสือพิมพ์ระดับแนวหน้ามักจะไม่ลงบทความประเภทเรื่องส่วนตัว แต่ทว่าหนังสือพิมพ์ระดับรองเล่นข่าวนี้กันใหญ่โต ซ้ำร้ายยังเขียนเกินความจริงไปมาก ดังนั้นผู้สนใจปมปัญหาการสืบทอดมรดกตระกูลอินุงามิจึงไม่ใช่แค่คนในพื้นที่เท่านั้น หากได้ขยายวงกว้างไปทั่วประเทศ แม้แต่คนที่ไม่อยากรู้อยากเห็นมากมายนักก็ยังคอยลุ้นว่าทามายโยะโนโนมิยะจะเลือกใครเป็นคู่ครอง ว่ากันว่าถึงกับมีคนพนันขันต่อกันด้วย ถึงแม้ว่าจะตกเป็นเป้าความสนใจของคนทั้งประเทศ แต่บ้านใหญ่ตระกูลอินุงามิกลับปิดเงียบเชียบชวนให้อึดอัด ครอบครัวของทาเคโกะกับอูเมโกะยังพักอยู่ในบ้านใหญ่ด้วยกัน แต่พวกเขาแทบไม่ได้พูดกับมาสุโกะและลูกชายเลยต่างคนนั้นต่างเก็บตัวอยู่แต่ในห้องของตน คอยหยั่งเชิงดูสีหน้าท่าทีของกันและกัน บ้านอินุงามิจึงคล้ายกับมีพายุสี่ลูกพัดพัวพันกัน คือครอบครัวของมาสุโกะ ทาเคโกะ อูเมโกะ และทามายโยะโนโนมิยะ ในสถานการณ์นี้ทามายโยะน่าสงสารกว่าเพื่อน จริงอยู่ว่าสามพี่น้องมาสุโกะ ทาเคโกะ อูเมโกะ และคนในครอบครัวเกลียดชังกันประหนึ่งเป็นศัตรู แต่หากเป็นเรื่องรังเกียจและสบถต่อว่าทามายโยะแล้ว พวกเขานั้นกลับร่วมมือร่วมใจกันเป็นอย่างดี ทั้งมาสุโกะ ทาเคโกะ อูเมโกะ ไม่มีใครแสดงความรังเกียจโดยเปิดเผย ต่างคนก็ต่างเก็บซ่อนมีดแหลมเอาไว้ในใจ แล้วมอบคำสรรเสริญเยินยอและความรักให้กับทามายะนับหมื่นนับพันครั้ง ขณะเดียวกันนั้นก็แค้นในใจว่าต้องเยินยอเด็กสาวกำพร้าทั้งที่ใจนั้นคิดตรงกันข้าม พวกเธอนั้นก็ยิ่งรังเกียจทามโยะมากขึ้นเป็นเท่าทวีคูณ ระยะหลังมานี้ทั้งสุเกทาเคะและสุเกโทโมะมาเยี่ยมทามโยะทุกวัน ซึ่งมันก็อาจเป็นเพราะคำสั่งของพ่อแม่สุเกทาเคะผู้เย่อหยิ่งนั้นมั่นใจมาแต่ไหนแต่ไรมักจะไม่ใช้วิธีเยินยอแบบธรรมดาแต่ทางด้านสุเกโทโมะผู้ฉลาดแกมโกงนั้นกลับออดอ้อนเอาใจทามโยะสารพัดจะว่าไปแล้วผู้หญิงอย่างทามโยะนั้นก็น่าชื่นชมแม้ว่าเธอนั้นจะรับรู้ถึงความรังเกียจและคำสาปจากครอบครัวอินุงามิแต่เธอกลับไม่แสดงอาการหวาดหวั่นเลยสักนิดทามโยะวางตัวดีรักษามาสง่าผ่าเผยเสมอต้นเสมอปลายทั้งต่อสุเกทาเคะผู้มั่นใจแล้วก็สุเกโทโมะผู้ลุกลี้ลุกลน และเหนือสิ่งอื่นใดทุกครั้งที่พวกเขามาหาทามโยะก็จะไม่เคยลืมเรียกเจ้าลิงมานั่งในห้องติดกัน นอกจากนี้ทามโยะยังไม่เคยแสดงท่าทีรังเกียจสุเกคิโยะผู้สวมหน้ากากพิสดารและเนื่องจากสุเกคิโยะไม่มีทางยอมมาหาเธอทามโยะจึงเป็นฝ่ายไปเยี่ยมสุเกคิโยะเป็นครั้งคราวข่าวที่เล่าสู่กันฟังนั้นบอกด้วยว่าการพบกันของหนุ่มสาวคู่นี้แปลกมากเลยทีเดียวเพราะทามโยะจะพาเจ้าลิงไปเป็นเพื่อนด้านสุเกคิโยะก็มีคุณแม่อยู่ด้วยเสมอดังนั้นทุกครั้งที่สุเกคิโยะพบกับทามโยะก็จะมีมาสุโกะและเจ้าลิงนั่งฟังอยู่ด้วยและบทสนทนาของหนุ่มสาวทั้งสองนั้นก็มักจะเว้นช่วงเป็นระยะระยะอาจจะเป็นเพราะด้วยสุเกคิโยะผู้สวมหน้ากากประหลาดนั้นรู้ตัวว่าตัวเองนั้นอัปลักษณ์จึงไม่ค่อยกล้าเอ่ยปากพูดจามากนักทามโยะนั้นต้องเป็นฝ่ายชวนคุยซะมากกว่าเมื่อทามโยะเอ่ยถามพูดถึงเรื่องสมัยอดีตของสุเกคิโยะมาสุโกะก็จะชิงตอบคำถามแทนลูกชายของตัวเองด้วยน้ำเสียงราบเรียบแล้วหันเหบทสนทนาไปเรื่องอื่นด้วยความชำนาญสีหน้าของทามโยะในตอนนั้นก็เปลี่ยนไปจนเห็นได้ชัดบางคราวเธอถึงกับตัวสั่นเล็กน้อย ทามโยะนั้นอยู่ท่ามกลางการแย่งชิงของสุเกทาเคะและสุเกโทโมะผู้ร้อนรนว่าจะทำยังไงถึงจะได้รับความรักของหญิงสาวแต่เธอยังปลอดภัยอยู่ได้ก็เพราะเจ้าลิงเพียงคนเดียว วิธีคว้าตัวทามโยะมาครอบครองให้ได้รวดเร็วที่สุดคือการใช้กำลังหรือวิธีใดก็ได้เพื่อเอาชนะใจเธอ ไม่ใช่แค่สุเกทาเคะหรือสุเกโทโมะจะไม่รู้อันที่จริงพวกเขาเคยแสดงกิริยาเหล่านั้นมาหลายครั้งแล้วแต่ก็ไม่สามารถแตะต้องตัวทามโยะได้แม้แต่ปลายนิ้วเนื่องจากมีคนชื่อว่าเจ้าลิงขวางอยู่นั่นเอง หากสุเกทาเคะและสุเกโทโมะคือใช้กำลังหักหาน้ำใจทามโยะแล้วก็คงไม่พ้นถูกชายร่างใหญ่หน้าตาอัปลักษณ์หักคอเอาแน่นอน ทนายฟูรุดาเทะครับเจ้าลิงเนี่ยเขาคือใครกันแน่ล่ะครับเนี่ย อ๋อผู้ชายชื่อลิงเนี่ยแหละครับความจริงแล้วเขาไม่ได้ชื่อลิงหรอกครับเขามีชื่อจริงเหมือนกันนั่นแหละแต่คุณดูสิคุณว่าหน้าตาเขาคล้ายลิงไหมล่ะตั้งแต่เด็กนะมีแต่คนล้อเขาว่าลิงตอนนี้ก็เลยกลายเป็นชื่อจริงไปนะครับผมเองยังลืมชื่อจริงของเขาเลย เจ้าลิงเนี่ยเป็นเด็กกำพร้าแต่เด็กคุณโนริโกะแม่ของคุณทามโยะเวทนาครับจึงรับเอามาเลี้ยง ใช่ครับ เจ้าลิงน่ะเติบโตมาพร้อมๆกับคุณทามโยะ หลังจากพ่อแม่ของคุณทามโยะเสีย คุณทามโยะก็มาอยู่บ้านอินุงามิ เจ้าลิงก็ตามมาด้วยนะครับ ถึงเขาจะดูสติสตังไม่ค่อยจะดี แต่เรื่องความจริงใจกับความภักดีถวายหัวต่อคุณทามโยะนั้นไม่ต้องห่วงเลยละครับ เจ้าลิงน่ะเชื่อฟังทุกอย่างไม่ว่าคุณทามโยะจะพูดอะไร ถ้าคุณทามโยะบอกให้ฆ่าใคร เจ้าลิงนั้นก็คงฆ่าคนนั้นได้หน้าตาเฉยนั่นแหละครับ คำพูดประโยคสุดท้ายของทนายฟุรุดาเทะแค่อยากแสดงความจงรักภักดีของเจ้าลิงต่อทามโยะ แต่ทว่าทนายฟุรุดาเทะผู้พูดและโคสุเกะคินาอิจิผู้ฟังก็ต่างอึ้งไปและก็มองหน้ากันราวกับจะค้นหาบางสิ่งบางอย่างในคำพูดนั้น ทนายฟุรุดาเทะทำหน้าเจือนกับคำพูดของตนและกระแอมแก้หน้า โคสุเกะคินาอิจิจึงเลี่ยงไปคุยเรื่องอื่นแทน เออ จริงสิครับ พูดถึงเจ้าลิงน่ะ ผมเห็นเขาปลูกดอกเบญจมาศในบ้านอินุงามิด้วย อืม ใช่แล้วครับ คุณเห็นดอกเบญจมาศแล้วใช่ไหมล่ะ ถึงจะสติไม่ค่อยดี แต่เจ้าลิงก็มีฝีมือเชี่ยวชาญนะครับ เรื่องการปลูกดอกเบญจมาศนะ ก็เรียนมาจากคุณพ่อของคุณทามโยะนะครับ ซึ่งเป็นพระชินโตศาลเจ้านาสุ ดอกเบญจมาศนี่ครับ ถือเป็นสิ่งที่อยู่คู่กับศาลเจ้านาสุและบ้านอินุงามิมาโดยตลอด ดูสิครับ โยคิโคโตะคิคุ อ๋อ จริงสินะ ทนายฟุรุดาเทะ โยคิโคโตะคิคุเนี่ย มันมีความเป็นมายังไงล่ะครับ แล้วก็มีความสัมพันธ์ยังไงกันแน่กับศาลเจ้านาสุเนี่ย อ๋อ โยคิโคโตะคิคุล่ะครับ จะเรียกยังไงดีล่ะ เดิมทีมันก็เป็นของสามอย่างสำหรับเซ่นไหว้ศาลเจ้านาสุนะครับ ว่ากันว่าในบ้านของโอโลโอโนเอะคิคุ ตัวละครเอกคาบุกิโนะโตเกียวนั้นมีคำมงคลว่า โยคิโคโตะคิคุ โยคินั่นคือขวานนะครับ ส่วนโคโตะเป็นเครื่องดนตรีญี่ปุ่นประเภทเครื่องสาย แล้วก็คิคุนั้นก็คือดอกเบญจมาศ แต่โยคิโคโตะคิคุของศาลเจ้านาสุนะครับ มันไม่ได้เกี่ยวกันกับละครหรอกครับ คุณไดนิโนโนมิยะ ผู้มีพระคุณของคุณตาซาเฮ ที่เป็นคุณตาของคุณทามโยะน่ะ คิดคำพวกนี้ขึ้นมาครับสำหรับคุ้มครองศาลเจ้านาสุ ท่านจึงสั่งทำโคคิโคโตะคิคุด้วยทองคำแล้วก็ใช้เซ่นไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในศาลเจ้านะครับ หลายปีต่อมาเมื่อคุณตาซาเฮเริ่มตั้งบริษัทคำสามคำนี้จึงกลายมาเป็นคำอวยพร เป็นของไหว้ศาลเจ้า แล้วก็ยังเป็นคำที่มีความหมายคุ้มครองป้องกันภัยอีกด้วยครับ และตอนนี้ก็เป็นมรดกประจำตระกูลอินุงามินะ แล้วไอ้เจ้าพวกมรดกประจำตระกูลพวกนี้อยู่ที่ไหนล่ะครับ เก็บไว้ที่สมาคมตระกูลอินุงามินะครับ แต่ยังไงซะก็คงต้องเป็นของคนที่คุณทามโยะตัดสินใจเลือกเป็นคู่ครองนั่นแหละครับ คุณโซกิคิโยะ คุณโซเกะทาเคะ หรือคุณโซเกะโทโมะคนใดคนหนึ่งนั่นแหละ โยคิโคโตะคิคุเป็นของขนาดเล็กครับ ประมาณสัก สามสิบเซนติเมตรอะทำมาจากทองคำ คุณตาซาเฮนั้นได้โยคิโคโตะคิคุมาจากท่านไดนิโนโนมิยะครับ ซึ่งท่านซาเฮนั้นตั้งใจจะคืนให้แก่ลูกหลานของท่านไดนิหลังจากท่านมรณภาพ เพราะถือว่าเป็นคุณธรรมที่ต้องปฏิบัติ ทว่าของทั้งสามเกี่ยวข้องกับกิจการและมรดกมหาศาลของตระกูลอินุงามิ เรื่องก็เลยวุ่นวายไปกันใหญ่นะครับ ทำให้คุณตาซาเฮ ถึงได้คิดทำเรื่องแบบนั้นน่ะเข้าใจแล้วครับถ้าอย่างนั้นคำว่าโยคิโคโตะคิคุกับของมีค่าทั้งสามชิ้นก็เป็นแค่ของประจำตัวผู้สืบทอดตระกูลอินุงามิไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับคำว่าโยคิโคโตะคิคุ ครับใช่แล้วครับที่ว่าทำมาจากทองคำน่ะความจริงก็เป็นแค่เคลือบภายนอกเท่านั้นแหละครับโดยตัวมันเองของทั้งสามชิ้นนั้นมันไม่ได้มีค่ามากมายอะไรเลยครับปัญหาน่ะมันอยู่แค่ตรงสิทธิ์การสืบทอดมรดกตระกูลอินุงามิเท่านั้นน่ะแหละครับ ทนายฟุรุดาเทะสรุปโดยไม่คิดมากแต่เมื่อมาย้อนคิดภายหลังจึงรู้ว่าทนายฟุรุดาเทะนั้นเข้าใจผิดถนัด โยคิโคโตะคิคุคำสามคำนี้ซ่อนความหมายอันน่าสะพรึงกลัวเอาไว้ โยคิโคโตะคิคุเป็นคำพ้องเสียงเมื่อรวมประโยคคำว่าโยคิโคโตะคิคุก็แปลว่าการได้สดับรับฟังเรื่องดีเมื่อสมัยที่คุณตาซาเฮยังมีชีวิตอยู่ท่านถือว่าเป็นคำมงคลมีความหมายคุ้มครองปกป้องตระกูลอินุงามิแต่หลังจากที่คุณตาซาเฮเสียชีวิตก็สมควรจะเป็นเช่นนั้นต่อไปแต่ทว่าเปล่าเลยเมื่อลองคิดดูแล้วความหมายมันกลับตรงกันข้ามกับความหมายเดิมโดยสิ้นเชิงและกลายเป็นคำสาปแช่งตระกูลอินุงามิตลอดมา ทว่าโคสุเกะคินอิจิเองนั้นก็ไม่ทันคิดในเรื่องนี้เรื่องราวน่าสะพรึงกลัวจึงเกิดขึ้นต่อไปจนกว่าจะถึงเวลาที่เขาตาสว่าง แล้วคุณทนายได้ข่าวอะไรจากคนที่ชื่อชิซุมะอาโอนุมะบ้างไหมครับเนี่ย อ๋อเรื่องนั้นน่ะเหรอครับตั้งแต่ก่อนเปิดพินัยกรรมก็ออกตามหากันทั่วประเทศเลยล่ะครับแต่ตอนนี้ก็ยังไม่ได้เบาะแสอะไรเลยนะส่วนคุณคิคุโนะอาโอนุมะต่อให้เธอเลี้ยงดูลูกให้อยู่รอดปลอดภัยมาได้จนโตแต่ช่วงสงครามก็ไม่รู้ครับว่าจะเป็นยังไงบ้าง ทันใดนั้นเองหัวของโคสุเกะคินอิจิก็มีความคิดแง่ร้ายวูบขึ้นมา ซึ่งแม้กระทั่งเขาเองนั้นก็คาดไม่ถึงเขาไม่รู้ว่าตัวเองนั้นควรจะทำยังไงดีทั้งยังไม่สามารถขจัดความคิดเหล่านั้นไปได้ จริงสิคุณฟุรุดาเทะ คุณบอกว่าเจ้าลิงเป็นกำพร้าใช่ไหมครับอายุก็ใกล้เคียงกันซะด้วยคุณพอจะรู้ประวัติความเป็นมาของเขาหรือเปล่าล่ะครับ ทนายฟุรุดาเทะพอได้ยินแบบนั้นก็ตกใจทำตาโตเขาจ้องโคสุเกะคินอิจิอยู่พักใหญ่อย่างไม่คาดคิด อะไรนะคุณคินอิจิคุณจะบอกว่าเจ้าลิงคือชิซุมะอาโอนุมะเหรอครับเรื่องบ้าบอแบบนั้นมัน ก็นั่นน่ะสิครับแต่ผมแค่คิดเฉยๆแล้วนะเอาเป็นว่าเราลืมข้อสงสัยเมื่อกี้ดีกว่าวันนี้ไม่รู้ว่าความคิดของผมเป็นอะไรไปอ่ะผมแค่คิดว่าอืมแต่ถ้าเป็นแบบนั้นป่านี้ก็น่าจะมีใครรู้และแค่ระคายบ้างแล้วล่ะเนาะ นั่นน่ะสิครับผมบอกคุณตั้งหลายครั้งแล้วว่าคุณตาซาเฮน่ะเป็นคนรูปหล่อส่วนคุณคิคุโนะถึงผมจะไม่เคยเจอก็เถอะแต่ผมก็เชื่อว่าเป็นผู้หญิงที่คุณตาซาเฮให้ความรักจะต้องเป็นสาวสวยอย่างแน่นอนล่ะครับสองคนนี้น่ะไม่น่าจะให้กำเนิดลูกชายหน้าตาอัปลักษณ์อย่างเจ้าลิงหรอกครับ เจ้าลิงน่ะผมว่าคงเป็นแค่คนสติไม่ค่อยดีที่เชี่ยวชาญการปลูกดอกเบญจมาศตอนนี้เห็นเขาตั้งหน้าตั้งตาปั้นตุ๊กตาดอกเบญจมาศอยู่นะครับ ตุ๊กตาดอกเบญจมาศอย่างนั้นเหรอ ใช่ครับคุณตาซายเฮน่ะเคยสั่งให้เจ้าลิงปั้นตุ๊กตาดอกเบญจมาศเพื่อเล่าประวัติของคุณตาปีนี้คงเพิ่งนึกขึ้นได้ละมั้งครับถึงลงมือปั้นตุ๊กตาดอกเบญจมาศแต่ก็คงไม่ยิ่งใหญ่เท่าสมัยก่อนหรอกครับคนคนนี้น่ะถ้าไม่มีใครไปแหย่ให้โกรธก็ไม่เป็นพิษเป็นภัยกับใครแต่จะว่าไปแล้วผมยังไม่เคยถามสักครั้งเลยนะครับว่าเขามีประวัติความเป็นมายังไง เอาละครับถ้าคุณสงสัยเรื่องนี้เดี๋ยวผมจะลองสืบประวัติเขาดูก็ได้ บทที่เก้า รอยพิมพ์มือถวายศาลเจ้า กลางเดือนพฤศจิกายนวันที่สิบห้าพฤศจิกายนครึ่งเดือนหลังจากสุเกคิโยะกลับมาบ้านและเกือบจะครบเดือนนับตั้งแต่โคสุเกะคินาอิจิมาถึงเมืองนาสุวันนี้เองเป็นวันนองเลือดวันแรกของครอบครัวอินุงามิเป็นวันที่ความเลวร้ายอุบัติขึ้นก่อนที่จะเริ่มกล่าวถึงคดีฆาตกรรมคดีแรกผมจะขออารัมภบทไว้สักตอนหนึ่งก่อนจะเริ่มเปิดฉาก คุณคินาอิจิคะมีแขกมาหาค่ะ ตอนนั้นเวลาบ่ายสามโมงของวันที่สิบห้าพฤศจิกายนโคสุเกะคินาอิจิยกเก้าอี้หวายออกไปนั่งที่ระเบียงตามปกติระหว่างที่นั่งคิดอะไรอยู่เพลินๆนั่นเองเสียงพนักงานหญิงของโรงแรมก็ดังขึ้น แขกล่ะครับใครล่ะ คุณฟุรุดาเทะนะคะ อ๋อถ้าคุณฟุรุดาเทะก็เชิญขึ้นมาเลยสิ ไม่ใช่ค่ะคุณฟุรุดาเทะรออยู่ในรถน่ะบอกว่าจะออกไปข้างนอกและหากคุณไม่มีธุระอะไรก็จะขอเชิญให้ไปด้วยกันนะคะ อ๋ออย่างนั้นเหรอ ถ้างั้นบอกเขารอแป๊บหนึ่งนะ โคสุเกะเคนอิจิลุกพรวดจากเก้าอี้เปลี่ยนเสื้อจากชุดลำลองของโรงแรมเป็นชุดฮากามะกับเสื้อคลุมเก่าๆคว้าหมวกทรงกะลาอยู่เอเสียทรงมาสวมบนหัวและก็รีบกระโจนลงบันไดไปถึงหน้าโรงแรมเขาเห็นรถยนต์คันหนึ่งจอดรออยู่ทนายฟูรุดาเทะโผล่หัวออกมาจากหน้าต่างรถยนต์ขอโทษทีที่ทำให้รอนะว่าแต่เราจะไปไหนกันล่ะครับเนี่ย คิเดอิจิวิ่งเหยาะๆมาข้างรถเขาวางเท้าข้างหนึ่งบนที่เหยียบด้วยสีหน้าธรรมดาแต่แล้วก็กลับต้องกั้นหายใจด้วยความคาดไม่ถึงเพราะคนในรถไม่ได้มีแค่ทนายฟูรุดาเทะคนเดียวเท่านั้นแต่ยังมีสุเกทาเคะร่างใหญ่กับสุเกโทโมะผู้สายตากลิ้งกลอกประหนึ่งสุนัขจิ้งจอกนั่งอยู่ในรถด้วย อ้าว พวกคุณสองคนก็ไปด้วยเหรอ คือรถเถอะครับ คุณคิดาอิจิ ทนายฟุรุดาเทะลุกไปนั่งข้างคนขับโคสุเกะคิดาอิจิ จึงขึ้นนั่งข้างสุเกโทโมะ และรถยนต์ก็เคลื่อนตัวออกทันที พวกคุณมากันพร้อมหน้าพร้อมตาเลย จะไปไหนล่ะครับเนี่ย ศาลเจ้านาสุนะครับ คุณคิดาอิจิ ศาลเจ้านาสุเหรอ แล้วคุณมีธุระอะไรที่นั่นกันนะครับ เออ เรื่องนั้นไว้ถึงที่โน่นแล้วเดี๋ยวเราค่อยคุยกันดีกว่าครับ ทนายฟุรุดาเทะกลัวคนขับจะได้ยิน จึงกระแอมแล้วก็ตอบเลี่ยงไป สุเกทาเคะนั่งกอดอกเบ้ปากไม่พูดไม่จา ส่วนสุเกโทโมะมองออกไปนอกหน้าต่าง เขาผิวปากพลางกระดิกเท้า หากไม่นับเรื่องรถสะเทือนแล้ว การกระดิกเท้าของสุเกโทโมะก็มีส่วนทำให้คินดาอิจิรู้สึกคันๆตรงหน้าขาเหมือนกัน ศาลเจ้านาสุตั้งอยู่ห่างจากใจกลางเมืองประมาณสี่กิโลเมตร ตอนนี้รถยนต์วิ่งอยู่นอกเมืองแล้ว ทิวทัศน์สองข้างทางนั้นเป็นไร่หม่อน เลยไร่หม่อนไปหน่อยก็เป็นทุ่งนากว้างไกลสุดสายตา พ้นจากทุ่งนาไปก็คือทะเลสาบ ที่ผิวน้ำส่องประกายวาววับราวกับใบมีดโกน ลมจากทางฝั่งโน้นพัดมาเย็นเยือก ฤดูหนาวแถบชินซูมาเร็วเช่นนี้เสมอ และตอนนี้ยอดเขาฟูจิ ซึ่งมองเห็นอยู่ไกลโพ้นเบื้องหลังไร่หม่อน ก็เริ่มขาวโพลนแล้ว ไม่นานนัก รถก็มาจอดหน้าทางเข้าศาลเจ้าขนาดใหญ่ที่สร้างด้วยไม้ขาว ศาลเจ้านาสุนั้นมีประวัติเก่าแก่ยาวนาน ภายในศาลเจ้ามีพื้นที่กว้างขวาง ต้นสนสูงตระหง่าน ยืนต้นเรียงราย แทรกด้วยโคมไฟหิน ซึ่งตะไคร้เกาะเป็นสีสวยงาม ขณะที่คินดาอิจิเหยียบก้อนหินขนาดเล็ก ซึ่งอัดแน่นบนทางเดิน ความตื่นเต้นก็ทำให้เขากระปรี้กระเป๋าขึ้น สุเกตาเคะยังคงเม้มริมฝีปากเช่นเดิม ส่วนสุเกโทโมะนั้นก็ตาลอกแลกราวกับสุนัขจิ้งจอก ไม่มีใครพูดจากับใคร ไม่นานนักทุกคนก็มาถึงหน้าสำนักงานของศาลเจ้า เชิญครับ ผมได้ยินเสียงรถจอดอยู่ คิดแล้วว่าอาจจะเป็นพวกคุณนะคนออกมาจากสำนักงานของศาลเจ้า เป็นชายวัยกลางคน สวมชุดฮากามะสีเหลืองอ่อน แขนสีขาว ผมตัดเกรียน สวมแว่นตากรอบเหล็ก บุคลิกท่าทางของเขาไม่มีสิ่งอื่นใดเด่นชัดเป็นพิเศษ โคสุเกะคินดาอิจิมารู้ทีหลังว่าชายคนนี้เป็นเจ้าอาวาสศาลเจ้านาสุ ชื่อว่าไทสุเกะโอยามะ เจ้าอาวาสโอยามะพาทุกคนไปยังห้องกว้างแปดเสื่อ ซึ่งทำความสะอาดเอาไว้อย่างดี ส่วนหน้าห้องนั้นก็มีต้นเบญจมาศออกดอกสะพรั่ง เช่นเดียวกับบ้านอินุงามิ กลิ่นดอกเบญจมาศนั้นหอมฟุ้งไปทั่ว เตาผิงในห้องมีไฟคุอยู่ หลังจากนั่งแล้วก็ทักทายกันเรียบร้อยแล้ว สุเกโทโมะก็อดทนรอไม่ไหว โน้มตัวไปข้างหน้า เฮ้ย เอาละท่านโอยามะ รีบนำของออกมาให้ดูเร็วๆเถอะ เจ้าอาวาสโอยามะทำหน้ายุ่ง หันมาทางคินดาอิจิ แล้วคนนี้คือใครล่ะครับเนี่ย อ๋อ คนนี้น่ะเหรอครับ ไม่ต้องห่วงหรอกครับ ผมขอให้คุณคินดาอิจิมาช่วยงานนี้ล่ะ เอาละครับ คุณสุเกทาเคะกับคุณสุเกโทโมะรอไม่ไหวแล้วครับ เชิญเถอะครับ ครับ ถ้าอย่างนั้นก็รอสักครู่นะครับ เจ้าอาวาสเดินออกมาจากห้องไม่นานนักท่านก็กลับเข้ามาโดยยกพานไม้ขาวชูขึ้นเหนือหัวด้วยอาการนอบน้อมบนพานมีม้วนกระดาษสามม้วนปักด้วยไหมเป็นลายดอกไม้สีเงินและสีทองเจ้าอาวาสโอยามะวางพานลงเบื้องหน้าทุกคนและหยิบกระดาษขึ้นมาทีละม้วน นี่เป็นของคุณสเกทาเคะครับส่วนอันนี้ม้วนของคุณสเกโทโมะ ของพวกเราจะเป็นยังไงก็ช่างเถอะขอดูของพี่สุเกคิโยะหน่อยสิสุนัขจิ้งจอกสุเกโทโมะพูดด้วยน้ำเสียงหงุดหงิด อ่าครับนี่แหละครับของคุณสุเกคิโยะครับเชิญดูได้เลย สุเกทาเคะไม่พูดไม่จาเช่นเคยเขารับม้วนกระดาษจากเจ้าอาวาสโอยามะเปิดลวกๆดูเสร็จแล้วก็ยื่นต่อให้สุเกโทโมะทันทีกระดาษแผ่นนั้นกว้างประมาณสี่สิบเซนติเมตรและยาวราวหกสิบเซนติเมตรสุเกโทโมะคงจะตื่นเต้นมากเพราะมือของเขาสั่นตอนที่รับมาและเขาก็พูดขึ้นว่า พี่สุเกทาเคะอันนี้เป็นม้วนกระดาษของพี่สุเกคิโยะไม่ผิดแน่นะ ไม่ผิดแน่ข้างบนนี่แหละลายมือของคุณตาละแล้วก็ยังมีลายเซ็นของพี่สุเกคิโยะอีกไม่ผิดหรอกเอาละ ถ้ามีอันนี้ทุกอย่างก็พิสูจน์ได้คุณฟุรุดาเทะคุณมาดูสิ เมื่อกระดาษมาถึงมือของทนายฟุรุดาเทะโคสุเกะคินาอิจิผู้นั่งติดกันจึงได้เห็นข้างในเป็นครั้งแรกและก็ต้องตกใจสุดขีดราวกับถูกลิ่มตอกเข้าที่หัว บนพื้นผ้าไหมขาวนั้นมีรอยพิมพ์มือข้างขวาด้านบนมีตัวอักษรเขียนว่ามีชัยในสงครามตรงมุมซ้ายมีอีกลายมือหนึ่งเขียนว่าหกกรกฎาคมพศสองสี่แปดหก สุกิคิโยะอินุงามิอายุยี่สิบสามปีเพศชายปีรกา รอยพิมพ์มือนี้เป็นของสุกิคิโยะอินุงามิผู้มีใบหน้าพังยับเยินนั่นเอง เมื่อโคสุเกะคินาอิจิรู้เหตุผลว่าทำไมพวกเขาพากันมาที่นี่เขาก็ตื่นเต้นจนพูดไม่ออก คุณคินาอิจิครับคุณต้องดูเอาไว้ให้ดีๆนะครับทนายฟุรุดาเทะพูดพลางยื่นม้วนกระดาษไปทางคินาอิจิ ครับ ดูแล้วแต่จะเอาไปทำอะไรได้ล่ะครับเนี่ย คุณก็รู้อยู่แล้วไม่ใช่เหรอก็จะเอาไปพิสูจน์ไงล่ะว่าคนสวมหน้ากากพิสดารที่กลับมาเมื่อวันก่อนน่ะใช่พี่สุเกคิโยะหรือเปล่าไงล่ะ ลายนิ้วมือของคนเราไม่เหมือนกันและลายนิ้วมือน่ะก็จะไม่เปลี่ยนแปลงตลอดชีวิตคุณเคดาอิจิเองก็รู้เรื่องนี้ไม่ใช่เหรอ สุเกโทโมะทำท่าทางป่าเถื่อนเยี่ยงสัตว์ร้ายที่เลียปากตัวเองยามเหยื่ออยู่ตรงหน้าโคสุเกะคินาอิจิพลันรู้สึกว่ามีเหงื่อเย็นซึมออกมา อ๋ออย่างนี้นี่เองอะล่ะครับแต่ทำไมของพวกนี้ถึงมาอยู่ที่นี่ได้ล่ะครับเนี่ย คือเรื่องมันเป็นอย่างนี้ครับคุณคินาอิจิ ทนายฟุรุดาเทะขยายความแทน คนในเมืองนี้นะครับก่อนจะไปรบจะนำภาพเขียนพู่กันพิมพ์มือตัวเองมาถวายศาลเจ้าก่อนนะครับ เป็นการขอพรให้มีชัยในสงคราม โดยเฉพาะคุณสุเกทาเคะกับคุณสุเกโทโมะแล้วก็คุณสุเกคิโยะมีความสัมพันธ์กับศาลเจ้านาสุแบบแนบแน่นเป็นพิเศษนะครับ จึงได้ถวายเป็นม้วนกระดาษแบบนี้แทนภาพเขียนพู่กันนะโดยเก็บรักษาเอาไว้ในอุโบสถนี้ พวกเราเองก็ลืมเรื่องนี้ซะสนิทเลยล่ะครับ ดีที่ว่าเจ้าอาวาสโอยามะท่านจำได้ และคิดว่าน่าจะใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างนะครับ เมื่อวานนี้ท่านก็เลยอุตส่าห์มาแจ้งคุณสุเกทาเคะกับคุณสุเกโทโมะนะครับ เจ้าอาวาสที่นี่นั่นแหละครับ เจ้าอาวาสโอยามะทำหน้าตื่นตระหนกเมื่อถูกโคสุเกะคินอิจิจ้องมอง เออ คือความจริงแล้วนะครับ เรื่องคุณสุกิคิโยะกลับมาคราวนี้ก็ยังเป็นที่โจษจันอยู่นะครับ ท่านเจ้าอาวาสจึงคิดว่าถ้ามีสิ่งที่พอจะช่วยให้เรื่องกระจ่างได้ก็คงน่าจะดีนะครับ ถ้าอย่างนั้นก็แสดงว่าพวกคุณสงสัยว่าเขาอาจจะไม่ใช่คุณสุกิคิโยะน่ะสิ แน่นอนสิ จะให้เชื่อผู้ชายหน้าตายับเยินอย่างนั้นได้ยังไงล่ะ แต่คุณมาสุโกะแม่ของเขาเชื่อมั่นมากเลยนะครับ คุณคิดะอิจิ คุณไม่รู้จักคนอย่างคุณป้าหรอก ถ้าพี่สุกิคิโยะตายไปแล้วน่ะ คุณป้าก็ยอมจะทำทุกอย่าง ไม่ว่าจะหาคนปลอมตัวหรืออะไรก็ตาม ท่านน่ะไม่ต้องการให้มรดกอินุงามิตกเป็นของพวกเราหรอก เพราะฉะนั้น จะเป็นตัวปลอมหรือเป็นอะไรก็ได้ ไม่เป็นไรทั้งนั้น ขอเพียงแค่ขวางพวกเราได้เป็นพอ คุณป้าน่ะก็ต้องยืนกรานว่าเป็นลูกชายท่านน่ะสิ เอาละคุณฟุรุดาเทะ กรุณาเซ็นชื่อข้างรอยพิมพ์มือ คุณเคเดอิจิ คุณก็ด้วยนะ คุณก็ต้องเซ็นด้วย แล้วจะเอากลับไปแล้วให้ผู้ชายสวมหน้ากากคนนั้นพิมพ์ลายมือมาเทียบดู แต่ไม่อยากหาว่าใครใส่ร้าย เพราะฉะนั้นกรุณาเซ็นชื่อข้างรอยพิมพ์มือนี้ในฐานะพยานให้ด้วยครับ แล้วถ้าเกิดว่าคุณสุกิคิโยะไม่ยอมพิมพ์มือล่ะครับ พวกคุณจะทำกันยังไงล่ะ อะไรกัน เขาจะปฏิเสธได้ยังไงล่ะ ถ้าปฏิเสธก็ต้องใช้กำลังแล้วล่ะ สุกิทาเคะที่ร่างกายใหญ่โตคล้ายภูเขา เขาคำรามเกลี้ยกล่อมประหนึ่งว่าจะมีเลือดซิบๆออกมาตามไรฟัน จบตอนที่ เก้า แม่เป็นยังไงบ้างครับกับเรื่องราวของคินดะอิจิในวันนี้ครับ นี่ขนาดผ่านมาแล้ว เก้า ตอนนะครับ ยังเดาทางไม่ถูกเลยครับ ตัวละครที่น่าสงสัยก็โผล่ขึ้นมายุบยับเต็มไปหมดครับ จนเดาไม่ถูกเลยว่าใครกันแน่ที่จะเป็นตัวร้าย เพราะว่าตัวละครทุกฝ่ายนั้นก็มีสิทธิ์ที่จะเป็นคนร้ายได้หมดเลยครับทำเอาผมนั้นเดาทางไม่ถูกเลยครับ ว่าเรื่องราวนั้นจะเป็นยังไงต่อไป แล้วก็สำหรับคนที่อยากรู้ครับว่าเรื่องราวของคินดะอิจินั้นจะเป็นยังไงต่อไปก็อย่าลืมกด Subscribe กันเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากครับสำหรับการรับฟังฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ